นี่ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้วนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูปลากันเลยครับนะว่า เขาจะไข่หรือเปล่าครับจะได้ลูกไหมครับ เรามาดูผลงานกันเลยครับผมนะ อ่ะ ครับ นี่ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้วนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูปลากันเลยครับนะว่า เขาจะไข่หรือเปล่าครับจะได้ลูกไหมครับ เรามาดูผลงานกันเลยครับผมนะ อ่ะ ก็ครบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับผมนะยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว เรามาดูกันครับนะ ว่าการเพาะปลากัดครั้งแรกของตาเบนจะเป็นยังไงครับผม มาดูกันเลยครับผม อ่า ได้อยู่ครับ มีไข่ครับมีไข่ นี่ครับไข่ขาวๆครับ อ่าคู่แรกของตะเบนนะครับได้อยู่ ปลากัดแฟนซีกับแม่จีนครับผมนะ แม่จีนแม่จีนอ๋อตัวผู้เขาขู่ใหญ่เลยครับนะ ขู่ตัวเมียครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยตัวผู้เลี้ยงไข่นะครับผมนะ ได้อยู่ได้อยู่ครับแต่ว่าไม่เยอะครับไม่เยอะ นี่ครับไข่น้อยอ่ะเรามาดูอีกกระมังนึงครับ อืม คู่นี้ คู่นี้เป็นยังไงครับ มีไข่ไหมครับ เหมือนไม่มีไข่นะครับผมนะ อ๋อคู่นี้ไม่ได้ครับผม อ๋อ เห็นไหมครับ เนี่ยครับมีแต่วอร์ดแต่ไม่มีไข่นะครับไม่มีไข่ขาวๆ หรือหรือตัวเมียเขายังไม่มีไข่ครับผมนะเขายังไม่พร้อมหรือเปล่า โอ้ นะครับ ได้คอกแรกครับนะคอกแม่ปลากัดจีนครับแม่ตัวใหญ่ด้วยครับนะแต่ยอมให้รัดเฉยเลย ยอมให้รัด ได้ไข่มาครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะได้ ลูกเป็นแบบไหนครับนะเรามาลุ้นลูกกันครับ ตัวพ่อเราก็สวยอยู่นะครับนะหลายสีเลย อันนี้ก็ฟัดกันจนวอดพังหมดแล้วครับนะไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจะลองเปลี่ยน ลองเปลี่ยนตัวเมียครับนะลองเปลี่ยนตัวเมียเดี๋ยวตัวเมียเขายังไม่พร้อมครับ อ่ะวันนี้ตะเบนก็มาอัปเดตให้ดูครับผมนะเดี๋ยวตักแยกออกไปครับ ถ้ายังไม่ได้ก็เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนตัวเมียครับนะตัวนี้ ลองเปลี่ยนตัวเมียครับ เดี๋ยวตัก ตัวผู้ตัวเมียแยกออกไปครับผมนะ ปล่อยตัวผู้ เขาเลี้ยงเลี้ยงลูกครับ เลี้ยงลูก เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีลูกปลาออกมาหรือเปล่าครับผมนะ อ่ะคอกนี้ครับ เยี่ยมไปเลยครับผม เดี๋ยวจะเบ้น แยก พ่อปลาก่อนครับผมนะ อืมนางหนูนี่ไม่ยอมนะครับ แล้วเราหาแม่ตัวใหม่ครับแม่ตัวใหม่ เรดดากอนเราไม่ยอมเลย อ้าวทำไมไม่เข้า อ่ะไปพักไปพัก เดี๋ยวเอาตัวเมีย อีกตัวหนึ่งมาลงดูครับนะ ตัวที่ไข่ไหลนะครับ ปลากัดแม่ปลากัดจีนตัวที่ไข่ไหลครับผมนะ เอ๊ะหรือจะเอาอีกตัวหนึ่งดีครับตัวที่ยืนน้ำดีๆเอาตัวที่ไข่ไหลยังไม่เอาดีกว่าครับนะเอาอีกตัวหนึ่งครับ อ่ะ ครับ ลองดูครับตัวนี้เผื่อ เผื่อเขาจะยอมให้รัดครับผม นะ ตัวผู้เราก็ ดุอยู่นะครับนะแต่ไม่ยอมให้รัด <laughs> เดี๋ยวตัวเมียอาจจะยังไม่พร้อมครับผมนะ ตัวเมียอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้ก็ยังไม่มีไข่นะครับ อลองดูตัวนี้ครับ สู้ๆไอ้หนุ่มสู้ๆอ่า ครับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับผมนะก็ตะเบนเพาะปลากัดครั้งแรกครับผมนะ รอติดตามชมกันเรื่อยๆนะครับนะเดี๋ยวตะเบนจะอัปเดตเรื่อยๆครับก็มือใหม่ครับนะหัดทำไปเรื่อยๆครับ เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับผมนะเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ พอเราเก่งแล้วเดี๋ยวเราจะเอา คู่แพงๆมาลองทำดูนะครับผมนะพอเราเก่งแล้ว ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมนะสวัสดีครับ